สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาสอนทำ MA โชคนะฮะ โอเคก็ตัวนี้จะเป็น MA โชคแบบที่ 4 ผมเคยทำมา 3 แบบด้วยกัน ตัวนี้จะช่วยตัวนี้จะมีความหนักเพิ่มขึ้น แต่ว่ามันจะมีการฟิกเฟือง 1 ฟิกเฟือง 2 มีการดามไม่ให้มันหลุดทั้งแกนล้อด้วยการใช้โอลิงประมาณนี้ อ่ะมันทำยังไงบ้างอันดับแรกนะฮะก็เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูกันเลยนะครับ ตัวถอดอยู่นี่ ตัวถอดอยู่นี่นะ มันจะถอดยากนิดนึงนะฮะช่วงแรกก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะฮะ โอลิงที่ใช้จะใช้กี่มิลโอลิงที่ใช้จะใช้ประมาณ9มิลนะครับ โอลิงจะเป็นแบบ ไม่ใช่9มิลโอลิงจะเป็น19มิล ผมพูดผิดต้องขออภัย โอลิงจะเป็นแบบ19มิลนะ19 17นะก็คือเป็นวงใหญ่เลยซึ่งตอนนี้ของแท้หายากมากนะครับ อันนี้ผมใช้ของเทียมนะจริงๆก็มีของแท้แหละแต่ว่าไม่อยากแกะมาใช้เสียดายเนาะมันจะเข้าไปตอนไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวไว้เวลาเล่นงานรถแท้ค่อยเอามาใช้นะฮะ ก็เลยใช้ของเทียมไปก่อนประกอบให้ดูนะครับ โอเค สิ่งแรกนะฮะ ตัวฝาครอบตัดยังไง ก็ได้ที่ให้มันเปิดตัวเฟืองสีชมพูออกเลยไม่ให้ไปยุ่งกับมันเลยก็คือ ตัดเกือบมิดอะ วิธีสังเกตคือให้ตัดประมาณขอบ เอา เลื่อยหรืออะไรก็ได้กะประมาณขอบตรงนี้ ขอบเลยหน่อยแล้วก็ตัด ตรงนี้ก็กะเอาตัวหนีบตัวเนี้ยวิธีแกะฝาเนี่ย กะปริมาณนี้แล้วก็ตัด นี่นะฮะ คว้านรูยังไงก็ อันนี้เดี๋ยวจะโครงแบบว่าสมบูรณ์มาเปรียบเทียบนะ โครงสมบูรณ์เปรียบเทียบเป็นแบบนี้ ให้เราคว้านด้านใน เนี่ยนะคว้านด้านในให้เกลี้ยงเลยนะเหลือแค่ส่วน หน้ากับหลังตรงนี้พอตรงเนี้ยคว้านออกเลย ตัดออกเลยเหลือแค่ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็หัวมุมตรงนี้ ให้เจียออก มันจะทำมุม45องศามันจะเหมือนกับตัวเนี้ย เนี่ย จุดตรงเนี้ย เห็นปะ จุดตรงนี้ที่ตะไบออกทำมุม45องศานะฮะประมาณนี้ทั้งหน้าและหลัง แล้วก็เบ้าล้อจะทำเหมือนตัว เวอร์ชัน1ถึงเวอร์ชันก่อนๆเลยรู้สึกเวอร์ชัน3ป่ะ ก็คือเจียตัดเจียด้านเบ้าล้อตรงนี้แล้วเจียให้มันผสานกับตัววงใน เจียให้มันสนิทกับตัววงใน ตรงนี้นะเพราะว่ามันจะเป็นส่วนยกของตัวล้อ ประมาณนี้ อันนี้ถ้าตัวเบสิกมันจะเป็นแบบนี้ นี่นะ ให้เรา ตัดเจียมาเหลือแค่นี้พอใช้อะไรตัดก็พวก ใบเพชรพวกนี้ตัดหรือไม่ก็ใช้ครีมตัดก็ได้ถ้าเน้นความไว นะครับ ตัว <coughs> น็อต เป็นน็อตยึดโอลิงก็จะยึด4จุดประมาณแถวแถว ร่องเฟือง ร่องสะพานไฟนี่นะ ยึด4จุดประมาณนี้ แล้วก็สอยบูทลงไป แล้ว ล็อก ตัวบูทแล้วก็ล็อกด้วยตัวแหวนรองโล แล้วก็ตัวโลยึดกับโอลิง19 มิลประมาณนี้ นะครับ รายละเอียด detail เพิ่มเติมดูได้ในสมาชิกนะ นี้จะให้ดูคร่าวๆนะ ถ้าใครแบบว่าเจอถ้าผมอธิบายแบบนี้แล้วเข้าใจก็ไม่ต้องดูสมาชิกก็ได้แต่ถ้าไม่เข้าใจ เพิ่มเติมผมบอกในสมาชิกเรียบร้อยพร้อม item ที่ใช้ ตัวนี้เป็นแกนล้อ 72 มิลประกอบด้วยอะไรบ้างประกอบด้วย 1 ลูกปืนล้อ ลูกปืนล้อโลถ้วย 9 มิลใส่แบบปกติเลยนะใส่เหมือนใส่โลถ้วยปกติเลยแล้วตามด้วยตัว แผลไอตัวบูท roller พลาสติกซึ่งหาได้ตาม roller พลาสติกที่ไม่ใช่โลถ้วยนะครับหรือกันชนบางตัว high grade ว่ากันชน high grade บางตัวหรือ FRP บางตัวก็จะมีแถมมาเหมือนกันคู่หนึ่งนะครับประมาณนี้ วิธีใส่ก็จะใส่ประมาณนี้ส่วนวิธีติดตั้งก็ไม่ยาก แล้ววิธีระยะห่างการใส่ก็เหมือนใส่ล้อปกติเลยนะฮะ ส่วนวิธีติดตั้งก็ไม่ยากนะฮะก็ ยัดลงไปเลย โดยมีลูกปืนล้ออยู่ด้านนอกนะฮะแล้วก็ตามด้วย ตัวไอ้นี้อยู่ด้านใน ไอ้อะไรนะลูก roller ใช่ roller อยู่ด้านในนะฮะ ถ้าใส่เรียบร้อยแล้วจะออกมาทรงนี้ นะ ตัว บูทรองโลเนี่ยมันจะยันเฟืองด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าให้ตะไบหลบมุมตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้เพราะว่าตัวหัวเฟือง ตรงนี้ มันจะ เฉียดกับตัวตรงนี้ตัวเหลี่ยม ท่านนี้ให้ตะไบออก อาจจะเห็นไม่ชัดอ่ะให้ดู ตรงนี้นะว่าตรงนี้ควรตะไบออกทำมุม 45 องศา เพื่อจะใส่ ตัวบูทสีเหลืองตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็ ไอเสาที่ผมชี้4จุดตรงนี้นะก็สอยขึ้นไปใส่บูทแล้วก็รองด้วย แหวนรอง roller และตามด้วยล็อก nut เพื่อยึดตัว O-ring ไว้ ประมาณนี้นะครับ วิธีใส่ด้านหลังก็คือ ให้ตัว O-ring เนี่ยมันอยู่ด้านในขอบของตัว roller ก็คือส่วนแกนกลาง แล้วก็หมุน3ทบ แล้วก็ยึดกับตัว เสาด้านหลัง นะฮะ แล้วก็ ทำการใส่ แหวนรองโลเพื่อกันตัวยางคลายออกแล้วก็ตามด้วยหมุดด้วยล็อกนัท นะฮะ โอเคเรียบร้อย พยายามให้ตัวโอลิงมันเข้าไปอยู่ด้านใน เพื่อแล้วให้สัมผัสกับตัวแกนให้ใกล้ที่สุดเพราะอะไรเพราะว่า เพื่อ ไม่ให้แบบ รถอะล้อเนี่ยมันยกสูงเกินไปนะฮะมันจะไม่กดล้อให้มันลงมานะฮะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันแทบไม่มีอะไรกันไม่ให้แบบ ล้อแบบขึ้นไปเลยอะคือไม่ให้ คือสิ่งที่จะกันไม่ให้พวกล้อมันหลุดทั้งล้อก็คือตัวโอลิงนะฮะขาดก็งานเข้าเลยนะฮะ ประมาณนี้ก็เลยต้องแบบให้มันดันให้มันสัมผัสกับตัวแกนโลให้มากที่สุดแค่นั้นเอง โอเคด้านหลังด้านหน้าก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่ด้านหน้าจะง่ายหน่อย นี่ก็ยัดเข้าไปเหมือนเดิม นี่นะ แล้วทำยังไงก็หมุนเกลียวเดียวแล้วก็ยัดเข้าไป โอเค มันก็จะดันล้อ ดันตัวขอบโลได้พอดีเลยนะฮะ ประมาณนี้นะ แล้วก็จัดที่จัดทางนิดหน่อย โอเค ตัว ไอตัวแหวนรองโลเนี่ยนะ ด้านใต้เนี่ย ให้มันอยู่ใต้โครงตัวนี้นะฮะ โครงตัวนี้ ทำไมต้องให้มันอยู่เพราะว่าถ้ามันไม่อยู่มันจะมีปัญหาตรงที่ว่า เวลาเราใส่ตัว ฝาข้อมันจะแกะลำบากฉะนั้นพวก แหวนรองโลควรอยู่ใต้ตัวเบ้าโครงด้านหลังตรงนี้นะ ประมาณนี้ นะ โอเคครับด้านตรงนี้ก็ใส่แหวนรองโลนะฮะแล้วก็ ขันด้วยล็อกนัทปกติปิดไปเลยนะ ส่วนใครที่จะทำแบบว่าเฮ้ยพี่ผมอยากทำคันตบก็เอาเสาตัวนี้ให้มันสูงๆหน่อยด้านหน้านะให้มันสูงนิดนึงแล้วก็ด้านหลังถ้าใครอยากจะใส่คันตบที่เป็นตัวตบเบรกหรือว่าอะไรก็ตามทีก็ให้เสาด้านตรงนี้มันสูงกว่าปกตินะฮะไม่ได้สูงแบบประมาณผมนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะใส่ตัวคันตบไม่ได้ จากนั้นเราก็ขันน็อตเข้าไปนะฮะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย โอเคครับคลิปนี้ก็มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะชอบถูกใจก็กดติดตามกันนะสนับสนุนกันก็ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ขอบคุณไวรัส mini4wd นะฮะสปอนเซอร์หลักของเราจำหน่ายรถและอะไหล่ทามิย่าเลือกชมเลือกช็อปได้นะครับ ทักไปทางเพจไวรัส mini 4 wheel แล้วบอกว่าผมตามมาจากช่อง White Cat นะครับจะได้ส่วนลดในการซื้อสินค้า จากร้านไวรัส mini 4 wheel ถึง 15% ด้วยกันนะฮะ ตามนั้นแหละ เนาะ ปีหน้าช่องนี้น่าจะเป็น ปีที่4หรือ5นี่แหละจำไม่ได้แล้วไวมากนะครับที่ทำกันมาคอนเทนต์ยังไม่จบเลย mini 4 wheel เนี่ยเยอะมากนะฮะ โอเค อันนี้อย่าลืมขันน็อตให้มันเท่ากันนะเพราะถ้าขันน็อตไม่เท่ากันเนี่ยจะมีปัญหาตรงที่ว่าอะไรนะล้อลงไม่เท่ากันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ